ก็ขอสวัสดีท่าน ผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพนะครับวันนี้ผมนายบุญยงค์ สดสอาดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับได้มา สังเกตการณ์นะครับในการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไชยสถาน วันนี้ซึ่งมีท่านประพันธ์ นะครับตันติประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไชยสถานอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน ได้เป็นประธานการประชุมในวันนี้ซึ่งมีสมาชิกสภานะครับเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงนี่ก็อยากจะทราบว่า วาระการประชุมนะครับในวันนี้นี่มีอะไรบ้างครับท่านประธานครับ
ครับ วันนี้นะครับเป็นการประชุมสมัยสามัญสมัยที่สองครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับ วาระการประชุมนะครับก็มีการ ที่สำคัญนะครับที่เป็นญัตติเสนอเพื่อพิจารณานะครับ เป็นการพิจารณาเห็นชอบร่างแผนพัฒนา เพิ่มเติมนะครับเปลี่ยนแปลงฉบับที่ห้านะครับ ก็มี ที่จะเราจะบรรจุเข้าเป็นในข้อบัญญัติใน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตามโครงการที่แต่ละหมู่บ้านได้ส่งมาทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับ ครับใน มีญัตติพิจารณาแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก สาม โครงการนะครับ แล้วก็ญัตติพิจารณาคัดเลือกสมาชิก สมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับที่เป็นกรรมการ คณะพัฒนาท้องถิ่นนะครับจากกรณีที่ว่างลงนะครับของสมาชิกสภาท้องถิ่นกรณีเสียชีวิตลงนะครับของ นายบุรกร ทชัยนะครับ แล้วก็มีญัตติพิจารณาขอคืนและขอใช้นะครับ ที่ราชพัสดุ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลไชยสถานนะครับ ประเด็นสำคัญก็มีอยู่สามสี่ สามสี่เรื่องนะครับในวันนี้นะครับ
ครับแล้วก็ประเด็นต่างๆนี้ได้มีท่านสมาชิกนะครับได้ซักถาม นะฮะต่อท่านประธานไปถึงท่านบริหารนี่ก็คงจะมีหลากหลายนะครับที่ข้องใจซึ่งผู้บริหารก็คงจะได้ตอบให้ไปบ้างแล้วนะครับ
ครับครับมีมีครับสมาชิกแต่ละหมู่บ้านนะครับก็ได้นำ เรื่องที่ว่าเป็นความต้องการของหมู่บ้านได้นำเสนอต่อผู้บริหารและได้ซักถามการทำงานของผู้บริหารนะครับผู้บริหารผู้บริหาร ก็ได้นำตอบทุกประเด็นทุกปัญหาเลยครับ ทั้งของเรื่องของผู้นำท้องที่อย่างผู้ใหญ่บ้านนะครับมีทั้งหมู่หกแล้วก็หมู่สิบเอ็ดนะครับ ทางฝ่ายบริหารก็ได้ตอบข้อซักถามเป็นที่เรียบร้อยและหายข้อข้องใจของผู้ที่ ซักถามนะครับ
ครับก็คือการประชุมสภานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลไชยสถาน เป็นไปอย่างโปร่งใสซึ่งท่าน ทราบข่าวว่าท่านประธานสภานะครับได้เชิญท่านผู้นำท้องที่ก็คือผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันสมาชิกอบตทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านก็มีเข้าร่วมมาประชุมทุกครั้งเพื่อที่จะเสนอให้ข้อคิดเห็นนะครับนอกจากที่เราจะมีสมาชิกอบตใน บ้านละสองคนแล้วนะครับก็จะมีผู้นำท้องที่คือคือก็จะต้องขับเคลื่อนการทำงานไปด้วยกันนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานแล้วต่อไปเดี๋ยวผม นะฮะจะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะการประชุมสภาโอกาสต่อไปในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานประพันธ์ตันติเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับเพิ่มเพิ่มขึ้นทั้งพื้นที่ทั้งแปลงเลยครับ ขอมติครับ ครับเป็นเอกฉันท์นะครับ พักห้านาทีครับ
ของบ้านสีเกิดเนี่ยลำดับที่สองนะครับ โครงการถนนคสลบ้านสีเกิดหมู่สาม บริเวณ นะครับ เปลี่ยนจาก สลับกันนะครับ ที่นานายสมบูรณ์ล่าเรียนถึงบริเวณ ร่องข้าวเน่านะครับ แต่ที่ว่าพิมพ์มาเนี่ยเป็นบริเวณร่องข้าวเน่าถึงที่นานายสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ สลับเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็ลำดับที่สามก็โครงการซ่อมแซมถนนคสลภายในหมู่บ้านสีเกิด หมู่สามนะครับ คือตรงนี้เนี่ยผม ผมต้องขออนุญาตสอบถามทางช่างด้วยนะครับว่า ผมใช้จุดเดิม จุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดที่เดิมเพียงแต่ใช้คำว่า ขอขยายไหล เพราะว่าถนนณปัจจุบันนี้มันสี่เมตรเวลารถเข้าออกมันสวนทางกัน ลำบากนะครับ ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยน จากคำว่า จากโครงการที่ว่าปรับปรุงซ่อมแซมถนนคสลในหมู่บ้านเนี่ย เป็นขยายไหลทาง นะครับซึ่งใช้จุดเดิมบริเวณเดิมนะครับ สถานที่เริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดนี่ก็ที่เดิมนะครับ ก็ขออนุญาต สอบถามทางช่าง และขออนุญาตทางสภาถ้าแก้ไขได้ก็ขออนุญาตแก้ไขนะครับ ขอบคุณครับ